เออกู๊ดเรื่องโย่อะมึงก็ลองพยายามดูอีกนิดดิวะเดี๋ยวโย่มันก็ใจอ่อนเองอะอีโย่อะมันแคร์มันจะตาย
เหรอ แต่ที่มันทำเราว่ามันก็ไม่ได้แคร์อะไรเราขนาดนั้นหรอก
มึงไอ้กู๊ด
อันนี้นี่เธอไม่ต้องพูดอะไรได้ป่ะจะพูดทำไมเนี่ยดราม่ากันทำไมเนี่ย ไป งานนู่นดีกว่ากูว่างานหายากผู้หญิงเนี่ย
มึงนี่เก่งจังเลยเนาะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
มึงดูชุดมันสวยไหมกูถามหน่อย
มันก็ของมัน
ไป
อะไรเนี่ย
โบแม่งอันเทอร์โบด
อุ๊ย สวยแล้วจ้า ยิ่งเติมยิ่งสวยนะบูม
ขอบใจนะ ของเขาดีอ่ะอืม ลองเอาไปใช้ดูสิ
อุ๊ย ไม่เป็นไร เราสวยสู้บูมไม่ได้หรอก แล้ววันนี้บูมมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีต่อเขาพาเพื่อนมาคุยกับพี่ทอมมี่อ่ะ เรื่องหาคนทำ artwork
แล้วเป็นไงบ้าง ตั้งแต่มาดูงานให้ต่อเนี่ย คงยุ่งน่าดูใช่ไหม ต่อมันกำลังจะดังอ่ะเนาะ วิวใน YouTube มันเนี่ยร้อยล้านกว่าวิวแล้วเนาะ
ก็เรื่อยๆแหละ เรายังไม่ค่อยเก่งอะเรื่องคุยกับคนเยอะแยะ
อ้าวเหรอ เราคิดว่าบูมจะถนัดซะอีก เห็นต่อเล่าให้ฟังว่าบูมเคยเป็นพริตตี้มาก่อน น่าจะเก่งเรื่องคุย อารมณ์แบบ เฟกได้อะไรประมาณเนี้ย
เฟกเหรอ
อืม ไม่ไม่ใช่สิ อารมณ์แบบว่าติดต่อฉอล้อกับคนเก่งอะไรประมาณเนี้ย
ก็ ก็พอได้แหละ แต่ก็ยังมือใหม่อ่ะยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ จริงๆเรื่องเข้าหาคนอื่นอ่ะ คงต้องให้มิวสิกช่วยสอนหน่อย
ได้ เรื่องนี้เราเก่ง เออ อีกอย่าง อย่าหาว่าเรายุ่งเลยนะ เห็นต่อเล่าให้ฟังว่าบูมขี้หึง อย่าห่วงไปเลยหืมบูมสวยขนาดเนี้ย ต่อมันไม่กล้าทำอะไรหรอก ผู้ชายอะนะ มันก็เก่งแต่ปาก ถ้าให้ทำจริงอะนะ มันไม่กล้าหรอก
มิวสิกดูรู้จักกับต่อดีจังเลยเนาะ ไปคุยกันตอนไหนอะ
พอดีวันนั้นเราเปลี่ยนใจเราตามไปกินเหล้าด้วยอะนั่งคุยกันเกือบเช้าเลยนะ
มิวสิกดูรู้จักกับผู้ชายดีจังเลยเนาะ
เชื่อเรา เราผ่านผู้ชายมาเยอะ เราดูออกหมดแหละว่าผู้ชายคนไหนต้องการอะไร เราเอาอยู่ทุกคน เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะ
Tell me, tell me, baby, tell me why.